ฮือฮาวการกำปั้น เสี่ยวินิจ จับ บัวขาว ต่อยสากลบู๊ ปาเกียว แถลงข่าวศุกร์หน้า ทำเอาแฟนกีฬาหมัดมวยชาวไทยถึงกับฮือฮาเลยทีเดียวเมื่อล่าสุดบีบางปะกงเบอร์แบงเพเคิงคนข่าวกีฬาชื่อดังที่มีผู้ติดตามใน Facebook มากกว่า 8.3 หมื่นคนได้เผยว่าวินิจเลิศรัตนชัยบิ๊กบอสใหญ่บริษัทเฟรชแอร์เฟสติวัลเจ้าพ่ออีเวนต์เมืองไทยเตรียมนำบัวขาวบัญชาเมฆมาชกกับแมนนี่ปาเกียวใจความดังนี้ ปาเกียว vs บัวขาวที่เมืองไทยในต้นปีหน้า 2567 วินิจเลิศรัตนชัยบิ๊กบอสใหญ่บริษัทเฟรชแอร์เฟสติวัลเผยกับเพจบีบางปะกงเบอร์แบงเพเคิงถึงโปรเจกต์กีฬาระดับโลกลำดับต่อไปของบริษัทตัวเองนั่นก็คือศึกมวยไฟท์ถล่มโลกเดอะแมตช์ 3ระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆที่จะขึ้นเวทีสวมรองเท้าต่อยมวยสากลเป็นครั้งแรกปะทะกับเดอะแพ็กแมนแมนนี่ปาเกียวสุดยอดแชมเปี้ยนโลกที่ไม่มีใครไม่รู้จัก โดยไฟต์นี้จะระเบิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในช่วงเดือนมกราคมปีหน้า 2567 ที่เมืองไทย ซึ่งจะมีการแถลงข่าวใหญ่พร้อมเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการในวันศุกร์ที่ 21 กรกฎาคมนี้ที่ไอคอนสยามเวลา 16 นาฬิกาและแมนนี่ปาเกียว จะบินมาร่วมแถลงข่าวด้วยตัวเองพร้อมกับจะเปิดเผยถึงเวทีแข่งขันในวันนั้นด้วยว่าจะต่อยกันที่ใด ซึ่งงานนี้คอกีฬาและแฟนหมัดมวยรอฟังรายละเอียดได้เลย